วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลเมืองวารินชำราบ ได้เปิดรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบเป็นวันแรก โดยนางรุ่งนภา ทับหนองฮี ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองวารินชำราบ ได้กล่าวต้อนรับและอธิบายขั้นตอนการรับสมัคร พร้อมด้วย นายพันศรี พลศรี ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองวารินชำราบ ดูแลการรับสมัครรับเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และได้รับเกียรติจากนายอุดมศักดิ์ นวลศิริ นายอำเภอวารินชำราบ และนายไกรสิทธิ์ อาภาวรรณสงฆ์ พนักงานการเลือกตั้งชำนาญการ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมเป็นสักขีพยาน สำหรับการรับสมัครเลือกตั้งในวันแรกบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยเทศบาลเมืองวารินชำราบ ได้เปิดรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบ ห้องประชุมประทุมเทพภักดีหนึ่ง ชั้น สอง อาคารสำนักทะเบียนท้องถิ่น เทศบาลเมืองวารินชำราบ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และจะมีการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด